สวัสดีครับท่านผู้ช่วย ผู้ช่วยทำอะไรอยู่นี่
ไอ้ไอ้ไอ้ฝาหัวนิดนึง มาตามหมาน่ะ
ฮะ
หมาน่ะ
นี่ถ่ายรูปลง YouTube ดิ
ก็อย่าลูกนะก็ได้
เอามาแล้ว
อย่าให้ลูก
ทำงานไม่ได้ผู้ช่วยผู้ใหญ่ ทำทำเบอร์ที่ได้เงินเดือนไม่ใช่นานแล้วนะนี่
ยัง
เขาที่ปลอกกันแม่แล้วเราเป็นวัยรุ่นนะเบอร์ที่ ได้เป็นไอ้ผู้ช่วยควายปลอดโซ่ได้ว่าไปแล้ว
นั่นไง
ทำทำไม่ได้ ถ้าคนอื่นอย่าทำแต่ก็ผู้ใหญ่ต้องทำให้ ใช่น่ะ
นั่นไงครับ
เออปลอดโซ่ตำแหน่งสามตำแหน่งกัน
มัน
เออบางทีได้ขึ้นก็เขามั่ง ไม่ได้พกปืนเขามั่ง
คืนนี้แล้ว
กี่ตัวนี่พันอะไรวะ
ไอ้ ลี่
เนี่ยจาโรเล่อะ
ลี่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 
จาโรเล่
หลับตู้ใส่กวเองกูท่านนะ
อุ้ยแม่มลืม
มาจากกวลาเคยเจอเพื่อนตัวดาวอยู่ดิ
ลืมลืมลืม ได้ช็อต
มัน
ลืมตลอด นี่คือ อันนี้ขวางนี่เอามาแต่อีสานนะบ้านเรามามีนะ
ไม่มีก็ได้
นี่มาจากอีสานนะครับฟังนี่ครับมาจากอีสานมาถึงใต้นะครับสุราษฎร์ธานี บ้านห้วยมุด หมู่ที่ห้าตำบลบางมะเดื่ออำเภอพินนะครับ กับตัวนี้ครับ
ถ้าเรา ถ้าปัดลุงมันไม่เก่งเองก็ได้ บางปัดลุง เส้นเล็ก
ต้อง ต้องนำเข้าฟางมาจาก อีสานหรือภาคกลาง มาไกลนะฟางตรงนี้นะครับ มาไกล ผมมาถ่ายผู้ช่วยผู้ใหญ่ดู โอ้วังนี้ช่วงนี้หน้าแล้งใช่ไหม
ได้อะ
ดูครับหน้าแล้งนะครับตอนนี้เป็นสวนปาล์มสวนปาล์มนะครับสวนปาล์มน้ำมันนะครับ แล้วก็ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ฟางช่วงหน้าแล้ง ลำบากยากเข็น เราเป็นทาสมันช่วงนี้ โอ้มันกินเรียบไปเลย
เนาะ
อืม
เรียบปั๊บไป
นี่ธุรกิจร้ายนี่
นี่สิบได้ได้ป่ะ
ทริปร้ายมันกินเรียบไม่เลยไม่มีเลือดเลยยาไม่มีเลย กินนะ นะครับ แน่นอนจริงครับกับชุดนี้ กับชุดนี้แน่นอนจริงนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่ต่อไปข้างหน้านะครับคนนี้นะครับของจริงนะครับเนี่ย ทำดีไว้ทำดีไว้ยังทำตำแหน่งอยู่
มัน
เออทำดีไว้ เอามันไม่กินเลยเรามาตึง ต้องถอยไหม
มันเราต้องโอ้ย
ต้องถอยใจมันตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินเลย
มันหิวอยู่
มันเขาไม่กินเลยที
ครับ ดูนะครับ ก้อนนี้กี่บาทวะ
เจ็ดสิบมันเจ็ดสิบเป็น
ก้อนเจ็ดสิบบ้านบ่าวพงอะ
ไม่ใช่นี่นี่เอาเขาเอาเขามาส่ง
ทุ่งเทเลย
มันมันส่งมันไปใหญ่
เจ็ดสิบนะครับมาลงบ้านผู้ใหญ่ยิ่งบ่าวบ่าวพง บ่าวยิ่งบ่าวพงวางในค่ายร้อยตอนนี้บ่าวพงบ่าวพงสิบแปด
มันค่ายิ้มเลย
อืมวางนี้
เฮ้ย
เราต้องออกมาเลยนะมันไม่กิน
ใช่มันจะกินดึงตอกดึงข้าว
แล้วมันไม่ช็อตเลยนะนะมันไม่ข้าวมันจะไม่ดันกันไปเลย
ไม่พื้เรามากินไปได้ไม่ได้
แล้วมันช็อตอ๋อนุ่มพานี้วิบ ใส่ปุ๋ยแล้ว
มัน
นี่ป่าป่านี่ปุ๋ยไม่ต้องใส่เลยนี่ป่าปามนี่
โอ้ยิ้มเลยนี่
ใช่ไหม
มัน
อ๋อไม่มันมีพ่นไหมอะไรมันเยียบเยียบระไหมไม่เกี่ยวนะ
ไม่ ไม่เกี่ยวกับเรามันมีผลดีกันละเอามาไว้ในปะเนี้ย
นี่ครับสวนสวนปาล์มนะครับ เลี้ยงวัวสี่ตัว พื้นที่สิบไร่นะครับ
ไป
พึ่งพาอาศัยกันครับ นี่ปาล์มนี่เราหกปีเจ็ดปีนะ
มัน
โอ้มันนะนะ
ครับ
ประมาณเจ็ดปีนะครับส่วนปาล์มน้ำมันตอนนี้หกบาทห้าสิบนะครับ ยิ้มเลยเจ้าของครับ ยิ้มเลยเจ้าของ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะผมขับรถผ่านมาก็เข้ามาถ่ายนะครับตอนนี้ครับ เจ็ดสิบบาทอีสานน่าจะเหลือสามสิบก้อนนะ
มันที่ฟาร์มมาส่งนี่แล้วอะซึ่งไปเลี้ยงมากัน
ยี่สิบสามสิบสิบบาทเลยจ้ะเลยมาอีสานนะ
มันไม่แพงนี่มาค่าย
มันไม่น่าจะแพงมันมาถึงบ้านเรามันแพง
ใช่นี่มาค่าจะคิดไป
เจ็ดสิบบาทปลายทางใช่ไหม
มัน
ก้อนละเจ็ดสิบบาทนะครับดูราคาฟางนะครับ ก้อนละเจ็ดสิบบาทปลายทางนะครับ สุดยอดจริงนะครับนี่หนุ่มใต้ทั้งนั้นนะครับเนี่ย นะครับ ก้อนละเจ็ดสิบบาทถือว่าราคา วันนึงกี่ก้อนวะ วันละกี่ก้อนเนี่ย
หวานก้อน
นั่นนะ
มัน แต่ดีๆ
ก้อนละเจ็ดสิบบาท
ก้อนก้อนกับครึ่ง
แต่แต่ว่าฟางฟางต้องนำเข้ามาจากแถวอีสานภาคหรือภาคเหนือนะครับเพราะว่า เอ่อ ต้นมันเล็กใช่ไหม ฟางบ้านเรามันเต้นต้นมันเล็กนะครับแถวพัทลุงนะครับ
ต้นเล็กเอง มีต้นใหญ่เลย
นี่ต้นใหญ่มากครับ นี่บรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับ เจอหน้าแล้งทีเจอหน้าแล้งนี้ พอได้เลี้ยงนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เพราะว่าราคามันราคา ราคาฟางต้องใช้ สูงนะครับแล้วก็หญ้าก็ตายหมดแล้วนะครับวัวมันทานหมดแล้วนะครับดูครับหญ้า พื้นที่สิบไร่นะครับตรงนี้สิบไร่ สิบไร่โดยประมาณนะครับ เราขอจบคลิปนะครับ ฟางแพงมากช่วงนี้เจ็ดสิบบาทนะครับลงทุนเลี้ยงวัว โดยผู้ใหญ่ บอยหมู่ห้านะครับ นี่ของผู้ใหญ่บอยหมู่ห้านะครับ มิธรรมดา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ